ที่ช่อง AUTOCRAZE ของเราในประเทศไทยวันนี้เราขอเชิญทุกคนกดติดตามตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะพาไปเจาะลึกโลกของยานยนต์และยุทโธปกรณ์ทางทหารที่น่าสนใจ โดยคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในสมรรถนะที่โดดเด่นที่สุดของกองทัพอากาศอินเดียและกำลังเป็นที่พูดถึงในระดับนานาชาติ นั่นคือ HAL Tejas เครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การป้องกันประเทศและการปฏิบัติการทางอากาศสมัยใหม่อย่างแท้จริง HAL Tejas เป็นเครื่องบินขับไล่แบบน้ำหนักเบาที่ออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ใช้เทคโนโลยีทันสมัยและระบบอาวุธที่ครบครัน จุดเด่นของ Tejas คือการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาและสามารถบรรทุกอาวุธได้หลายชนิด ตั้งแต่จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้นไปจนถึงระเบิดนำวิถีที่ใช้สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน โครงสร้างลำตัวผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาช่วยให้ลดน้ำหนักเครื่องรวมทั้งยังเพิ่มความทนทานต่อแรงกดอากาศที่เกิดขึ้นในขณะทำการบินด้วยความเร็วสูง ด้านเครื่องยนต์ HAL Tejas ใช้พลังขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ ที่ได้รับการพัฒนาและปรับแต่งให้สอดคล้องกับการใช้งานจริง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงระดับแมค หนึ่งจุดแปด และมีรัศมีปฏิบัติการที่เพียงพอต่อการป้องกันน่านฟ้าและการปฏิบัติการเชิงลึกระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำและมั่นใจยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์การรบ HAL Tejas ยังได้รับการติดตั้งเรดาร์สมัยใหม่แบบ เอ อี เอส เอ ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งในอากาศและบนพื้นดินได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย สิ่งนี้ทำให้ Tejas สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการสกัดกั้นการคุ้มกันการโจมตีเชิงลึกและการลาดตระเวนยุทธวิธีขณะที่ห้องนักบินถูกออกแบบให้เป็น glass cockpit ที่ใช้หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมอบข้อมูลที่ชัดเจนและลดภาระของนักบินในระหว่างการบิน สิ่งที่ทำให้ HAL Tejas ได้รับการจับตามองในระดับโลกคือความเป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดยอินเดียเอง ซึ่งแสดงถึงความสามารถด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของประเทศนั้น และยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่หลายประเทศให้ความสนใจ ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ารุ่นใหญ่จากมหาอำนาจทางทหาร แต่ยังคงมอบประสิทธิภาพการรบที่เพียงพอและทันสมัยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการออกแบบที่ชาญฉลาดและความคล่องตัวสูงทำให้ HAL Tejas ถูกยกให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่เหมาะสมกับยุคสมัยที่ต้องการความคุ้มค่าและความสามารถในการรบที่ยืดหยุ่น ด้านอาวุธ HAL Tejas สามารถติดตั้งอาวุธได้ถึง แปด จุดแขวนรองรับการใช้งานจรวดนำวิถี บี วี อาร์ ระยะไกลและยังรองรับระบบอาวุธตะวันตกและรัสเซียทำให้มีความยืดหยุ่นสูงต่อการบูรณาการเข้ากับยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่แล้วของประเทศผู้ใช้งานนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งพออดอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทำการรบอิเล็กทรอนิกส์และเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตัวเอง ความสำคัญของ HAL Tejas ไม่ได้อยู่แค่ในฐานะเครื่องบินขับไล่ แต่ยังสะท้อนถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีของชาติผู้ผลิต และเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจในอุตสาหกรรมการบินของอินเดีย ความสำเร็จนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆที่ต้องการสร้างเครื่องบินขับไล่ด้วยตนเอง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ HAL Tejas เครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นที่สนใจในเวทีโลก หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตาม AUTOCRAZE เพื่อไม่พลาดการรีวิวและการอัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ